สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราผมจะนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคสวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอ เทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสะทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายเรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงและถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือ มีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุ100 ปีแล้วนะครับเพื่อนๆท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับพร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับ 097-019-5618 นะครับแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับเพื่อนๆนะครับเบอร์โทรนะครับแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ในกรณีที่ติดต่อผมแล้วนะครับไม่ได้รับความสะดวกนะครับก็จะมีนะครับอีกหลายๆช่องทางเลยนะครับเพื่อนนะครับที่จะ ให้เพื่อนๆได้รับความสะดวกนะครับนั่นก็คือ Facebook Fanpage นะครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งหน้าตาของ Facebook Fanpage ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับแคปไว้เลยนะครับถ้ากลัวจำไม่ได้นะครับลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับก็ลองเข้าไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับเพื่อนๆนะครับไม่เช่าหาไม่ว่าอะไรเลยนะครับเพื่อนนะครับลองเข้าไปศึกษาดูก่อนเลยนะครับ แต่ละรายการเนี่ยจะมีข้อมูลแน่นๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆได้ศึกษาดูนะครับแล้วก็ถ้ารายการไหนเนี่ยนะครับเพื่อนๆชอบนะครับตรงใจเลยโดนใจเลยนะครับก็ ทักแอดมินนะครับพร้อมทำการซื้อขายได้เลยนะครับเพื่อนนะครับ ต่อรองราคาได้เลยนะครับราคาเปิดอยู่ที่เราราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเองนะครับไม่ต้องกลัวนะครับโอนเงินมาเนี่ยได้ของแน่นอนแล้วก็รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับไม่มี นะครับไม่มีโมเมไม่มีของเก๊ แล้วก็ไม่เล่นของพวกนั้นนะครับของฝีมือไม่เล่นนะครับเอาแบบชัวร์ๆเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าหลายๆท่านก็กลับมาเช่าซ้ำเยอะนะครับบางท่านเนี่ยเอาไปเป็นล้านเลยนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็หลายๆท่านนะครับลูกค้าที่ เช่าหากันไปเป็นหลักแสนนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นนี่นะครับ เรามีทุกราคาเลยนะครับเพื่อนนะครับไหวราคาไหนอะไรยังไงนี่ต่อรองกันได้เลยนะครับ เพราะว่าบางรายการเนี่ยแปะราคากลางไว้นะครับเพื่อนนะครับแต่บางทีทุนได้มาไม่สูงนะครับก็ลดให้ได้เยอะนะครับของแจกของแถมเรามีนะครับจีวรนะครับซึ่งบูชามาแบบนี้เลยนะครับเอามาแล้วก็มาตัด เพราะว่าก่อนหน้านี้เวลาผมเช่าหาบูชาของ มีดหมอของหลวงพ่อเนี่ยผมจะขอจีวรเขานะครับบางทีเขาก็ไม่มีให้นะครับ แล้วนี่เป็นโอกาสของผมที่จะได้จีวรมาผมก็จะ เอามาตัดแบ่งแบบนี้แล้วก็พันมีดให้ทุกเล่มเลยนะครับแล้วก็มีนะครับ ซองผ้าแถมให้ด้วยนะครับซึ่งร้านอื่นไม่มีแน่นอนนะครับเพื่อนนะครับเรามีให้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เช่าหากันเยอะๆนี่เราก็มีของแถมพิเศษให้ก็มีนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็อีก เพจนะครับก็ นี่เลยนะครับกำลังได้รับความร้อนแรงเลยนะครับเพื่อนนะครับ เรียกว่าตอบกันมือหงิกเลยนะครับเพื่อนนะครับนั่นก็คือนี่เลยนะครับ กำลังได้รับความนิยมนะครับ ก็มี2เพจนะครับเพื่อนก็ลองเข้าไป นะครับกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ถูกคอถูกใจกับแอดมินท่านใดก็ได้หมดนะครับเพื่อนครับผมการันตีให้อยู่แล้วนะครับทั้ง2เพจนะครับเพื่อนครับโอนเงินมาเนี่ยได้ของแน่นอนนะครับรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนั่นเองนะครับคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมาศึกษาร่วมกันนะครับเพื่อนนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมเลยนะครับเพื่อนนะครับพระเอกของคลิปนี้นะครับก็นี่เลยนะครับ มีดมหากาฬ ปี 60 นั่นเองนะครับ มีดมหากาฬนะครับถือว่าเป็นมีดที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากรุ่นหนึ่งเลยนะครับแล้วก็หายากมากนะครับมีดปากกาแบบนี้นี่จำนวนการสร้างทั้งหมดนะครับ100 เล่มเท่านั้นนะครับด้ามและฝักทำจากไม้ กุฏิเก่านะครับหลวงพ่อกันหลวงพ่อนกวัดเขาแก้วนะครับเพื่อนนะครับ ลายต่อก็จะเป็นลายยันครูแบบนี้เลยนะครับถือว่าเป็นมีดลายยันครูนะครับใน 2.5 นิ้วที่หาค่อนข้างที่จะยากนะครับ ซึ่งมหากาฬรุ่นนี้แหละที่หลวงพ่อท่านนะครับ ในปี 61 นะครับที่มีการสร้างรุ่นพญาเหล็กอาถรรพ์นะครับซึ่งพญาเหล็กอาถรรพ์เนี่ยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมใช้ประจำเลยนะครับเพราะผมมั่นใจในพุทธคุณรุ่นนี้มากนะครับซึ่งพญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นนั้นนี่มีมวลสารอันที่เป็นอาถรรพ์นี่เยอะมากเลยนะครับก็คือหลวงพ่อเนี่ยใช้มีดมหากาฬปี 60 นี่แหละในการทำพิธีล้างอาถรรพ์ต่างๆนะครับดังนั้นนี่ย่อมมีความศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะครับ ตะกรุด เป็นตะกรุดเงินนะครับอุดตรงนี้นะครับเพื่อนเป็นตะกรุดเงิน 99.99% นะครับแล้วหลวงพ่อจานมือ ทุกดอกนะครับเพื่อนแล้วก็ หลวงพ่อท่านควบคุมการบรรจุมวลสารเองนะครับพิถีพิถันมากนะครับรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่หลวงพ่อ ทำกับมือถือว่าได้สัมผัสเยอะที่สุดเลยนะครับเพื่อนนะครับดังนั้นนี่ถือว่าเป็นมีดในตำนานอีกรุ่นหนึ่งที่หายากมากๆนะครับ ส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมมี เป็นสาริกาไม้พญางิ้วดำฟ้าผ่านะครับซึ่งผมไม่ปล่อยแน่นอนนะครับจนกว่าผมจะมีเล่มที่2นะครับ ดังนั้นนี่เล่มนี้ก็มีลูกค้าสั่งให้หานะครับอันนี้เอามา อัดเพื่อจะ ให้เพื่อนๆได้ศึกษาร่วมกันนะครับ ซึ่งเล่มนี้ก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนนะครับ คือผมให้สัจจะกับใครก็คือคนนั้นเลยนะครับ เว้นแต่ผมจำไม่ได้จริงๆนะครับ อย่างเล่มนี้ผมได้มาผมก็ทักลูกค้าไปก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ เล่มนี้ถือว่าไม่ได้สวยวีดไม่ได้สวยปิ๊งนะครับเพื่อนๆแต่ก็ดูจากรูปแล้วก็คือสภาพถือว่าโอเคนะครับ กับราคาที่เปิดไปก็ลูกค้าก็ดีใจเลยนะครับ ได้ราคานี้ด้วยนะครับ ปิดทันทีนะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้นไม่รอใครนะครับ เพราะว่ามีต่อคิวไม่ต่ำกว่า3คิวนะครับเพื่อนนะครับ ดังนั้นนี่ถ้าลูกค้าท่านนี้ไม่เอานี่ปิดอีกแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับ เพราะว่าคิวเนี่ยแต่ละคิวเนี่ยเป็นลูกค้าที่นะครับ พร้อมโอนทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนนะครับ แล้วก็นะครับ พระเอกอีก เล่มก็คือนี่เลยนะครับ7นิ้วปี61นะครับเพื่อนนะครับ ซึ่ง7นิ้วเนี่ยของปี61เนี่ยเอาตรงๆนี่ครับเล่มนี้เป็นเล่มที่3นะครับที่ผ่านมือนะครับ แล้วก็ผ่านตาด้วยนะครับ ผมเคยได้ฟลุกมา1เล่มตั้งแต่สมัยเล่นใหม่ๆนะครับ1เล่มนะครับ ตอนนั้นนี่ นะครับยังไม่รู้จักเท่าไหร่ก็เช่าหา แล้วก็ได้ราคาหลุดด้วย เพราะว่า เจ้าของก็ไม่รู้นะครับเขาขายให้ผมในราคา5นิ้วนะครับ แต่พอเปิดกล่องออกมามันเป็น7นิ้วนะครับ ตอนนั้นถือว่าขนลุกขนชันเลยนะครับ ถือว่าบารมีของหลวงพ่อเลยนะครับโอ้ให้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับ แล้วก็อีกเล่มก็ น่าจะเป็นกระพี้เขาควายที่เคยเอามาลงนะครับ แล้วเล่มนี้เป็นเล่มที่3นะครับ เป็นไม้ศาลาหลังเก่า นะครับ เป็นลายที่หายากอีกลายก็คือกงจักรนารายณ์นะครับ ถือว่าเป็นลายที่นิยมนะครับ7นิ้วปี61ต่อโค้ดพัด97ตัวจริงต้องแบบนี้นะครับเพื่อนนะครับ พิเศษก็คือรอยจานหลวงพ่อนะครับ ซึ่งฝั่งนี้นี่ ก็มีครับแต่นะครับเจ้าของเดิมนี่ก็ไปทำยังไงไม่รู้นะครับ ก็ยังมีร่องรอยอยู่นะครับเพื่อนนะครับ แต่ ก็อันนี้ก็ชัดเจนเลยนะครับเพื่อนครับยังไม่มีเจ้าของนะครับเพิ่งได้มานะครับเพื่อนนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับของดีปีลึกหายากนะครับ อย่างที่บอกนะครับ7นิ้ว9นิ้วสมัยนั้นนี่นะครับ เวลาตีมีดออกมาชุดหนึ่งเนี่ย ช่างไม่ได้มาส่งประจำเดือนนะครับ ก็คือช่างจะมา ประมาณว่าในตู้วัดไม่มีแล้วนะครับ ช่างถึงจะเอามาส่งครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นเดือน2เดือนหรือ3เดือนมาส่งทีนะครับ แล้วแต่ละครั้งเนี่ยจะมีมีด7นิ้วไม่เกิน10เล่ม แล้วมีด9นิ้วเนี่ยประมาณไม่ถึง5เล่มนะครับ ดังนั้นครับ ในปีลึกๆเนี่ยจะหา7นิ้วกับ9นิ้วนี่บอกเลยว่าพลิกแผ่นดินหากันทีเลยทีเดียวนะครับเพื่อนนะครับ ดังนั้นเล่มนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในตำนานนะครับ ที่อยากจะให้เพื่อนๆได้สะสมนะครับ ใครที่ยังสนใจก็รีบทักมาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ นะครับ5นิ้ว ปี61ไม้ขนุนตายพรายแบบนี้นะครับยังอยู่นะครับเพื่อนนะครับรอยจานแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งรอยจานแบบนี้นี่จะไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะครับจะมีชุดหนึ่งครับที่เป็นแบบนี้แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 2.5 นิ้วที่เจอนะครับ ไม้ขนุนนี่เป็นไม้ขนุนตายพรายนะครับ อันนี้คือแบบคลาสสิกมากนะครับ ไม้ขนุนจะออกเบาๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นนะครับ อย่างเล่มนี้ก็นะครับฉลองหอระฆังครับสาริกาแบบนี้ก็ อันนี้มีลูกค้าสั่งให้หานะครับไม่ต้องทักนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็อันนี้คือแจ้งผ่านไปนะครับเผื่อลูกค้าที่สั่งท่านนี้ดูอยู่ก็รีบทักมานะครับ นี่เลยนะครับได้มาแล้วนะครับ ส่วนมีดที่ นะครับจากจะ ให้เพื่อนๆได้ศึกษาร่วมกันนั่นก็คือนี่เลยนะครับ คลิปที่แล้วผมอัดไปเป็นไม้ขนุน นะครับแบบนี้นะครับก็แบ่งปันไปแล้วนะครับ ซึ่งมีดรุ่นนี้นี่นะครับข้อมูล จะน้อยมากแต่ก็จะมีคร่าวๆแล้วก็จะยิ่งศึกษาไปก็ยิ่งจะรู้นะครับ เล่ม ที่ปิดไปก่อนหน้านี้ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับนั่นก็คือเป็น 2.5 นิ้วนะครับฝั่งนี้จะตอกเป็นหน้าเกี้ยวฝั่งนี้จะตอกเป็นเสมาเต็มใบทรงเครื่องนะครับ ซึ่ง2เล่มนี้ผมเพิ่งได้มานะครับ ดังนั้นนี่ไม้ขนุนเล่มนั้นผมจึงปล่อยไปนะครับ ซึ่งความพิเศษของมีดรุ่นนี้ก็คือ นะครับเป็น มีดที่ทำออกมาในรุ่นของเสา5ปี63นะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมที่ได้มาใหม่นะครับ ซึ่งมีดรุ่นนี้นี่จะไม่มีในรายการสั่งจองนะครับจะเป็นมีดวัดปกติที่ นะครับ ช่างตีมีดนะครับดำเนินงานโดยลูกศิษย์นี่แหละครับ โดยให้ช่างตีมีดตีลายพิเศษแบบนี้ออกมานะครับซึ่งในชุดนั้นเนี่ยจะมีเป็นด้าม แกะท้าวเวสสุวรรณนะครับของเสา5เนี่ยจำนวนการสร้าง59เล่มเท่านั้นนะครับแล้วก็ต่อเลข5ไทย นะครับอันนั้นนี่มีในรายการสั่งจองนะครับส่วนมีดรุ่นนี้เป็นมีดที่ทำเพิ่มขึ้นมานะครับในพิธีเสา5ปี63เพื่อจะ ฉลองอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อครบ99ปีนั่นเองนะครับ โค้ดจะตอกฝั่งนี้นะครับเพื่อนนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับ อย่างเล่มนี้นะครับก็พิเศษก็คือตอกเลข5ไทยก็คือ นี่นะครับหลักฐานชัดเจนที่ผ่านพิธีเสา5ปี63นะครับ ส่วนเล่มนี้ จะไม่ได้ตอกนะครับ ก็คือจะอยู่ในพิธีเสา5ปี63นั่นเองนะครับดังนั้นนี่ท่านที่ได้ไปนะครับข้อมูลเพิ่มเติมก็คือมีดชุดนี้นี่ทำมาเพื่อฉลองอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อครบ99ปีนะครับ แต่ก็คือพิธีเสา5เนี่ย จะประมาณเดือนมีนาคมนะครับนั่นก็คือรุ่นนี้ได้เสก ในพิธีเสา5ปี63นะครับส่วนวันเกิดหลวงพ่อเนี่ยเดือนพฤษภาคมนะครับดังนั้นมีดชุดนี้จึงมีการปลุกเสกถึง2วาระนั่นเองวาระใหญ่ๆนะครับแล้วก็เป็นมีดที่อยู่ที่ ไม่มีให้ ไม่มีให้สั่งจองดังนั้นนี่คนที่ได้ไปส่วนใหญ่นะ จะเป็นคนที่ไปกราบหลวงพ่อนะครับเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดเท่านั้นนะครับดังนั้น นะครับจำนวนการสร้างนะครับ ไม้ละนะครับ99เล่มเท่านั้นนะครับเพื่อนรวมกันไม่ถึง200เล่มนะครับ จึง นะครับพบเจอน้อยมากนะครับเพื่อนนะครับ ผมรู้สึกว่ารวมกันแล้วผ่านมือผม4หรือ5เล่มเท่านั้นเองนะครับทั้งผ่านมือทั้งผ่านตานะครับไม่ค่อยเจอเลยนะครับไม่ค่อยมีใครเอามาลงนะครับเพื่อนนะครับ ผมเพิ่งสอบถาม ลูกศิษย์ใกล้ชิดไปนะครับว่าเลข5ไทยนี่คืออะไรเขาก็เลยบอกมานะครับ นั่นก็คือรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นเสา5ปี63นะครับ ทำสร้างขึ้นมาเพื่อจะฉลองอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อนะครับเพราะจะต่อ99ปีตรงนี้นะครับอันนี้คือความรู้ของมีดรุ่นนี้นะครับใครที่เจอนะครับ ใครที่เจอนะครับพอบอกว่าเป็นเสา5ปี63แล้วก็สร้างน้อยนี่ราคาอัพเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนใครที่เจอนี่ราคาเบาๆนี่ปิดได้ปิดเลยนะครับ ส่วน2เล่มนี้นี่ผมเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับถ้ามีเกินมาเนี่ยผมเอามาทักแบ่งแน่นอนนะครับเพื่อนนะครับ ส่วน นะครับเสา5ปี60นะครับผมบอกเลยว่ารายการนี้เป็นรายการที่ นะครับเสา5ปี60ไม่ว่าจะเป็นมีดเป็นพระกิ่งจักรพรรดิรุ่นแรกหรือเป็นห่มคลุมนะครับหรือเป็นแบบนี้นะครับ เหรียญเสมาเสา5ปี60แบบนี้นี่นะครับ จะเป็นตำนานในอนาคตแน่นอนนะครับ ไม่ต้องอนาคตเลยครับตอนนี้ก็เป็นตำนานไปแล้วครับเพราะว่าพลิกแผ่นดินหากันแล้วครับตอนนี้ หายากมากนะครับ อันนี้ก็เอามาให้ชมกันนะครับว่าถ้าเจอแบบนี้ให้รีบจับเลยนะครับห่วงเดิมยังอยู่นะครับ นี่นะครับ เล่มนี้จมูกสวยหล่อเต็มนะครับเพื่อนๆนะครับก็เอามาให้ชมกันนะครับเพื่อนๆนะครับหายากแล้วนะครับถ้าเจอเก็บเลยนะครับส่วนที่จะแบ่งปันนะครับใครที่พลาดพระปิดตานะครับแล้วอยากได้นะครับอย่างตะกรุดทองคำ5ดอกแบบนี้ นะครับเป็นรายการลุ้นในลังนะครับที่ นะครับ ที่หลายๆท่านอยากได้นะครับหมายเลข4นะครับองค์นี้หมายเลข4นะครับตะกรุดทองคำ5ดอกนะครับ สภาพสวยนะครับคือตอนนี้กำลังฮือฮากันมากนะครับแล้วผมไปประมูลแล้วก็ถือว่าฟลุกมากนะครับที่ได้มาในราคาที่ ไม่แพงเท่าไหร่นะครับดังนั้นนี่ใครที่สนใจรีบทักมาครับผมบวกบางๆนะครับ ราคาที่ผมเปิดเนี่ยผมบอกเลยว่าซื้อเข้าไม่ได้นะครับถ้าไม่ประมูลมานะครับอย่างองค์นี้นี่ ก็ถือว่าเราฟลุกนะครับที่ไม่มีใครสู้นะครับ แต่ผมเห็นเขาเปิดกันนี่ โอ้โหคนละเรื่องครับราคา2เท่านะครับถือว่าผมได้ฟลุกมานะครับดังนั้นใครที่สนใจก็รีบทักมาเลยนะครับตะกรุดทองคำ5ดอกนะครับบวกบางๆนะครับเพื่อนแบ่งกันไปนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับส่วนซ่อนเล็บก็ยังพอมีแบ่งปันนะครับแล้วก็ปี64นะครับ ก็มีแบ่งปันไปเรื่อยนะครับนี่ครับพระพรหมศรีหน้านี่ไม่เคยเห็นนะครับสร้างน้อยนะครับ เป็นมีด วัดสร้างเองนะครับหรือพ่อปู่ฤาษีบรมครูอันสูงสุดแห่งศาสตร์หลายทั้งปวงนะครับ อย่างไม้คูณตายพลายเนี่ยนะครับปกติไม้คูณก็เป็นไม้มงคลอยู่แล้วนะครับถ้าตายพลายหรือยืนต้นตายเนี่ยถือว่าเป็นของท่านสิทธิ์นะครับมีฤทธิ์ในตัวนะครับ นำมาทำเป็นเครื่องรางของขลังนี่ นะครับถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเพื่อนนะครับก็ ตัวการสร้างนะครับมีเพียงแค่50เล่มเท่านั้นนะครับอยู่ที่ผมเนี่ยเอามาแบ่งเข้ามาได้10เล่มนี่ตอนนี้เหลือไม่ถึง5เล่มแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็รีบเลยนะครับของหายากนะครับ พอปีหน้าเนี่ยปี65ปั๊บเนี่ยไอของปี64นี่แหละครับจะกลายเป็นของหายากแล้วก็แพงนะครับเพื่อนนะครับไม่มีการ ลดสต็อกนะครับไม่มีการลดสต็อกนะครับเพื่อนๆนะครับมีดเก่านะครับไม่ใช่ของเก่านะครับถ้าเป็นสินค้าเนี่ยจะมีการลดแลกแจกแถมกันแน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นวัตถุมงคลนะครับยิ่งเก่ายิ่งแพงครับเพื่อนดังนั้นอะไรที่ติดมืออยู่ตอนนี้ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับปีหน้ามาว่ากันอีกราคาหนึ่งเลยนะครับเพื่อนดังนั้นใครที่สนใจรีบทักมาในราคาปัจจุบันก่อนนะครับราคาอนาคตเนี่ยมีแน่นอนนะครับ ดังนั้นนี่ใครที่สนใจนะครับใครไหวตัวทันก่อนก็ได้เปรียบนะครับเพื่อน นะครับปากกาปี64นะครับก็มีแบ่งปันนะครับในราคา เบาๆนะครับแอดมินใจดีทั้งนั้นนะครับทักไปเลยต่อรองราคากันได้หมดเลยครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นปราบชาตรีแบบนี้นะครับกรรมการ นะครับ200เล่มนะครับไม้ประยุงนะครับหมุดเงินนะครับก็มีแบ่งปันนะครับซองเดิมสวยๆเลย นะครับ นี่ครับจีวรแท้ๆของหลวงพ่อนะครับ ก็จะเป็นนะครับไม้ขนุนนะครับปี64หน้าเกี้ยวนะครับโอ้โหอ่อนช้อยงดงามมากนะครับ นี่เลยนะครับใครที่สนใจก็รีบทักมานะครับเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ หรือจะเป็นนี่นะครับที่น้องเขาฝากมานะครับนั่นก็คือนะครับออกวัดหนองน้ำขุน นะครับ กรมราชทัณฑ์นะครับที่เป็นแบบนี้นี่หายากนะครับเพื่อนๆไม่ค่อยพบเจอเลยนะครับตอกลายคชสิงห์นะครับ น้องฝากมาราคาทุนนะครับเพื่อนนะครับสนใจก็รีบทักมาเลยนะครับเพื่อนนะครับ นี่เลยนะครับคลิปนี้นะครับ พระเอกของคลิปก็เป็นมหาการเป็นเสา5แล้วก็เป็น7นิ้วปี61นี่แหละครับ นี่นะครับผ่านมือเล่มที่3เท่านั้นนะครับเพื่อนนะครับหายากจริงนะครับตั้งแต่61 60นี่นะครับ มีดในตำนานครับมีดวัดก็เป็นตำนานได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วนี่ในรายการประกวดเนี่ยมีดวัดมีแน่นอนนะครับเพื่อน เพราะว่าถือว่าเป็นอะไรที่แบบ เป็น original นั่นเองนะครับส่วนความพิเศษ ก็คือมีดวาระที่วัดสร้างเองนะครับ แล้วก็มีดวาระต่างๆเนี่ยไม่จำเป็น เสมอไปนะครับที่จะต้องมี หมายเลขตอกนะครับ เพื่อนๆฟังทางนี้ด้วยนะครับเพราะว่าบางท่านบอกชอบถามว่าเป็นมีดวาระพิเศษทำไมไม่มีหมายเลขก็มีนะครับอย่างพระขันเสา5ปี63นะครับอันนั้นนี่หลวงพ่อท่านดำริให้สร้างเองเลยนะครับ 5 นิ้วนะครับสร้าง 100 เล่ม แล้วก็จะมีแท่นวางสวยงามนะครับแล้วก็ 2.5 นิ้วที่เพิ่งอัดคลิปไปเมื่อไม่นานนะครับก็จะ 100 เล่มเหมือนกันนะครับด้านและฝักทำจากไม้ชิงชันนะครับแล้วก็มีการลงแลกเกอร์สวยงามอย่างดีนะครับอันนั้นก็ไม่มีการตอกหมายเลขนะครับเพื่อนนะครับแต่ที่ จะถามว่าแยกเก๊แท้มันก็แยกยากอยู่นะครับ แต่บังเอิญที่ผมได้มาเนี่ยผมเอามาจากคนที่ เชื่อถือได้นะครับนั่นก็คือ ลูกศิษย์ที่เก็บของที่แบบซื้อขายกันประจำอยู่แล้วนะครับดังนั้นจึง บอกเพื่อนๆนะครับก็คือสังเกตได้ก็คือทำไมผมไม่เอามาบ่อยๆเพราะว่ามันไม่มีนะครับ แล้วไปเจอที่อื่นผมก็ไม่กล้าเช่านะครับต่อให้มันแท้ขนาดไหนถ้าเป็น คนอื่นมีเนี่ยนะครับถ้ามันไม่มีโค้ดไม่มีหมายเลขอะไรพวกนี้นี่ ผมไม่เอามานะครับเพื่อนนะครับเพราะว่ามันดูยากแล้วผมก็ไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นนะครับนอกจากลูกศิษย์ใกล้ชิดนะครับที่มีความศรัทธาในตัวหลวงพ่อนะครับที่เขาคิดอยากจะเผยแพร่บารมีนะครับดังนั้นเขาไม่ มาหลอกเรากินแน่นอนนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็ร้านของเราก็เช่นกันนะครับเพื่อน ยุคนี้สมัยนี้นี่นะครับ การหาเงินมันลำบากนะครับการหลอกลวงต้มตุ๋นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะครับในกลุ่ม Facebook นี่ มีทุกสไตล์เลยนะครับเพื่อนนะครับมีทุกกลุ่มนะครับ จะมีคนดีแล้วก็ไม่ดีปะปนกันไปนะครับคนดีนี่เยอะนะครับคนไม่ดีมันน้อย ก็จริงแต่ถ้าเราข่าวซวยไปโดนมาเนี่ยมันไม่คุ้มนะครับเพื่อนนะครับโอนเงินมาก็ไม่ได้ของได้ของก็ไม่ครบ ถึงได้ครบก็ไม่แท้แท้ก็เคมไม่ได้ไอ้เก๊ก็เทไม่เคมไม่ได้อีกนะครับ คือวุ่นวายกันไปหมดนะครับเป็นคดีความกันไปแต่ทางร้านเราเนี่ย นะครับเพื่อนๆโอนเงินมาเนี่ยรอรับของเลยนะครับบางรายการเนี่ยของยังมาไม่ถึงเนี่ยลูกค้าที่ไว้ใจกันเนี่ยโอนมารอแล้วนะครับเพื่อนนะครับ บางทีเขียนชื่อทิ้งไว้ลืมเลยบางทีนะครับของยังไม่มานี่ลูกค้าก็ไว้ใจโอนไว้รอเลยนะครับ บางท่านก็จองไว้ก็มีนะครับเพื่อนนะครับดังนั้นในทางร้านเนี่ยรับประกันแท้ตลอดชีพบริการไม่ต้องกลัวนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอบารมีของเจ้าคุณพระปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับจงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่าง ทั้งทางโลกทั้งทางธรรมแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม